ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจของศิษย์ดาบสลูกพระดาบสแล้วที่สวของคณะที่นครนายกเป็นแบบพอสร้างเสร็จก็อัญเชิญพ่อครูลงมาเดิมทีมูลนิธิออกนะท่านทรงเห็นว่ามีคนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา แต่มีใจใฝ่เรียนรู้ถ้าอยาก ขออนุญาตที่มาให้ดูนี่เพราะว่าอยากให้เราได้มีความศรัทธานะที่เขาไม่ใช่คนของเราได้ ได้ทำกันมาแต่โบราณโบราณท่านเลยให้สงวนที่ดินกันเพื่อการ
ให้ค่ะ ตัวละยี่สิบห้าบาท ตัวประมาณสักสองเซนนะคะเขาก็ขายจำหน่ายนะคะ ทีนี้ในในปุ๊บ ลูกปลาไอ้ลูกไอ้ไข่ปลาหรือลูกปลาเนี่ยไม่ทราบด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยออกมา นะคะ ส่วนที่มีนะคะก็จะมีพวกเตาเผาถ่าน เพราะต้นไม้ให้ให้คนที่มาศึกษาดูงานได้รู้ว่าของที่ว่าอยู่ในใกล้ตัวของเราเนี่ยบางทีเรา นะคะ เหลือจากนั้นเขาก็จำหน่ายเพื่อที่จะเป็นวัฏจักรที่เลี้ยงดูตัวเองได้นะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่านะคะฐานเนี่ยถุงสิบบาทนะคะวันหนึ่งได้ที่จะเอาเอาองค์ความรู้เนี้ยเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปพัฒนาในส่วนที่ว่าเป็นเป็นงานของเราได้ ได้ที่ดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปได้ที่ออฟฟิศได้แต่เชิญชวนในส่วนของผู้ไร่ผู้สวนนะคะก็จะมีพวกชาขายก๋วยเตี๋ยว อันนี้นะคะมันเหลือฝรั่งค่ะ เดี๋ยวถ้า ใครไม่มีอะไรดูแล้วก็เดินไปอาจารย์จะพาไปดูเตาเผาแกบค่ะ ได้ได้ ไปได้นู้นเลยค่ะ ยากขึ้นยากค่ะมันจับข้าวแข็งไม่ได้มันก็ตายภายในช่วงฤดูค่ะกบค่ะแล้วก็จะมีแต่ปลาบอกกบอยู่ขวามือค่ะที่ข้าง ข้าวหอมดินค่ะ เดี๋ยวก็มันลุกตัวเลยนะคะ เนี่ยบ่อเลี้ยงกบค่ะ น้องของฝูง สามค่ะ พริกไทยหมดเลยค่ะเลือกได้เลยค่ะ ค่ะพริกไทยในต้นเดียวกินทั้งหมู่บ้านนะ